พี่ซินมันดักไป เออ
เยี่ยมเยี่ยม
อืม
เยี่ยม ฝีมือพี่เอง
อุ้ยเสร็จแล้ว
เยี่ยมจริง
ตั้งใจใช่ไหม ตั้งใจใช่ไหมเมื่อกี้
เยี่ยมจริงๆโอ้ภาพไม้ไม่สั่น
ๆเดินไปเรียกเขา จะไปหา
มันจะได้ที่ไหนล่ะ มันจะได้ที่ไหน เดี๋ยวเล่นเป็นโปรฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วจะถึงแล้วไปไปทางนู้นนะไอเดือนอยู่นู่นไปทางนู้นไป เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ่ะ
อ่ะ
นี่ก็ขวานี่ไม่ใช่เหรอ
นี่มันซ้าย
คนละขวาวะเนี่ย
หรือว่า
ตึง
เออไอเดือน
ซ้ายขวาของคนเรามันไม่เท่ากัน
ทำไมขวา มันมันมีขวาสั้นขวายาวด้วยนะ
ชินเหมือนมันมาว่ะ
<laughs>
หมาดีนั่นน่ะ
ไปไป
เห็นว่า อุ้ยอุ้ย
รอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอด
รอดไม่รอดรอดไม่รอด
มีโทเทมป่ะพี่
ไอ้เหี้ยเจ็บแรกไม้
แลกไม้ว่ะ
โทเทมโทเทม
ชินเขาอยู่นี่เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้
อ๋อผมก็อยู่ตรงนี้นะพี่ผมเห็นพี่อยู่นอนอยู่นะ
พี่พี่จะดึงชิน
ดึงดึงดึงมันไล่จีน่าละ
จีนะ
มาแล้วมาแล้ว
ห้าจีนะเจ๊เจ๊
จีน่าไปหลงป่าออกมาได้แล้วนะ
<laughs> ข่าวนี้ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วชินไปไปไหนก็ไปไปก่อนเดี๋ยวเขาตามไปคิว
ทุกคน มันไม่เล่นกับหนูแล้วอ่ะมันทิ้งหนูแล้ว
ไอชินลุกแล้วไง
เยี่ยม
พี่เย็นไป
โดดกันดังเหลือเกิน
ชินเขาอยู่ข้างหลัง
มาหาผมปะเนี่ย
มามามา
เหมือนมันจะตามตามใครตามเขาหรือตามชิน
ตามกูตามกู
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่เห็นมึงยาวจังปะ
ทำไมพี่ชินล้มอย่างนั้นล่ะพี่ ผมเห็นพี่เลยเมื่อกี้มันมองไม่
เราจะให้ล้มยังไง
มันหันมามองผมด้วยได้แกทำอะไรตรงนั้นนะ
อ่าพี่พี่สะ พี่สะดุดวงกบประตู
ผมปั่นเครื่องอยู่ไม่เห็นหรอก เดี๋ยววิ่งเพิ่งวิ่งเข้ามานะปั่นเครื่องจะเสร็จแล้ว เนี่ยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะไปเลยจ้ะ
มันเน้นซ้ำว่ะ
มาเลยจ้ะจะเอ
มามา
มันมาหาหนูอีกแล้วมันมาหาหนูอีกแล้ว
ไป
ห่วงมีแทงหลังอยู่
อยู่ปะ
ไปไปไป
อยู่ไหน
หิวดิหิวดิหิวดิ
ฮิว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  ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยเดือนเดือนเดือน
ไปพี่ ไปเลย
<laughs>
ทำไมฮิวโล่งจังเลย
เดือนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเสา
เคสเลยพี่เคส
เลย เลยไปอีกนิดนี่อาทิตย์เลยนะ
ใช่
อ่ะ
เดือนเครื่องอยู่ไหน
ไม่รู้พี่
นี่
นี่ไงเอาหกโขงแม่งนี่เลย
ปั่นเสร็จแล้ว
กลางห้องเนี่ยกลางห้องเนี่ย
จัดเลยพี่ ละข้างไป
อุ้ย
โอ้ยแตกไปหนึ่ง
ปั่นดีๆที่เดียว
วิ่ง
โรสมึงปั่นดีๆกด skill check แม่นๆดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูกดแม่นๆมึงมึงอย่าว่าเพื่อนดิเพื่อนไม่เก่งเพื่อนไม่ค่อยได้อะ
<laughs>
เพื่อนขอโทษได้ไหมที่ทำเครื่องระเบิด
โดนสตรีมเมอร์ด่านะมึงระวัง
มึงให้อภัยกูได้ไหมที่กูทำเครื่องระเบิดให้อภัยได้ไหม
อ่าครับพี่ต้องให้ห้องโถงปะเนี่ย
ใครที่เสร็จจ้า
ที่ไหนไหน
เดือน
ที่น่าหยุดแดงแดงตัวแดงๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเองพี่ไปเอง
วิ่งอ้อมจ้าจังหวะนี้
ไม่ได้ฮัลโหล
เดือนไปเดือนไปช่วยจีน่าใช่ปะไม่น่าใช่เดือนละ
พี่เดินเป็นผู้หญิง
ทำเครื่องต่อไป ที่เราผู้ชาย
เป็นผู้หญิงนิรนามคนหนึ่งที่วิ่งไปช่วยจีน่า
ผู้วางเลยครับเป็นจังหวะ
อี
บอลโล่ไม่ติดเหรอคะ
มันแป๊บเดียวอ่ะ
อืม
บอลโล่เหลืองปะเนี่ย
ม่วงม่วงม่วงแล้ว
ต้องเป็นจังหวะที่
ก็ ก็หนูเห็นเขาบอกอยู่นะว่าเขาจะ nerf โบโลเหรอ
แก้วว่ายังไงผู้บ่าวโอ้ย
โอ้โห
มันมีเออ
ได้ค่ะจีน่ารายงานมามันมีอะไรคะ
หนูจะไม่หนูจะบอกว่ามันมีเครื่องหนึ่งจะเสร็จแล้ว
อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวให้เดินไป
โอ้โหไม่ได้เพราะว่าอยู่ด้วยกันหมดเลยทั้งเกือบสามคนอ่ะ
เรามีปรารถนาที่เดียวกันเหรอ
วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงครับตรงนี้
เจอละเจอละ
เอาเอาเอา
ที่หน้าอยู่ข้างหลัง
โอ้อย่า อย่าบัง
ใช่แล้ว
มาตื่นตีมาตื่น
เดือนเดือนเดือนลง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 
เนาะ ลงไหนแล้วพี่หาทางลงอยู่เนี่ย
ลง
ไปเป็นอุ้ยพี่พี่พี่
หนีหนี เออไป
จีน่าทางลง
เอ้ยคู่นะ
ไป
เครื่องอยู่ไหนครับ
จีน่าไม่มีบอลโล่
เดินเดินเดินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วคุณรถ
อืม
ตายแล้วค่ะคุณรถตายแล้ว
เอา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 จริงปะเนี่ย
บอกก็พูดแล้วว่าตายแล้วทั้งคู่เลย
อ๋อพี่โรด
นี่มันคดีฆาตกรรมห้องใต้ดิน
แล้วลงหาท่อเลย
เดินปั่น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 เว้ย
ปั่นได้แล้วพี่ปั่นไหนอ่ะหาเครื่องอยู่พี่
<laughs> ให้เดินแบบหาท่อหาท่อหาท่อ last
ท่ออยู่ไหนท่ออยู่ไหนก่อน
เดือนพี่จะสั่งเสียงเดือนอยู่
หาเครื่องไม่เจอเลยพี่นะแน่ใจไหม
ที่หมุนให้
เครื่องอยู่ไหนเครื่องอยู่ไหนนะผมวิ่งหาพี่หรือเปล่าเนี่ย
เดินเดินดูในห้องด้วยเผื่อมีอยู่ในห้อง
ท่ออยู่ไหนก่อน
ตรงไปใช่ปะเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวขวาเสร็จแล้วอ่ะ
ครับ
เครื่องนี้เสร็จแล้ว
ไม่เห็นเครื่องเลยครับ
โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เจะเห็น hunter นะไม่เห็นเครื่อง
เออ ลมไม้เรียนนะ
แล้วห้องกลางเสร็จยัง
เสร็จละ
ห้องกลางเสร็จไปแล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
นี่ไง ไม่ใช่ นี่นี่
เสร็จแล้ว น่าจะเป็นโซนห้อง
ข้างห้องน้ำมีอยู่ แต่
ทางไหนอะ
แต่ไม่ไม่รู้อะ นี่ไง
นี่
นั่นน่ะเดินเข้าไป
ข้างหน้าข้างหน้า
เธอเธอขอร้องขอร้องเธอ
ขวาอันเนี้ย
นั่นน่ะ
ซ้ายไปไหน
เอาวาร์ป
ไม่ใช่เลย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 
เอา นี่ไหน
ประตูออกอะประตูออกประตูออก
เออนั่นน่ะ
ข้างหน้า
อ๋อ
เดือนกูขอร้อง
เออเออ โอ้ my god
เดือน เดือนเดือนเดือนคือนิ้วพี่ชาแล้วคือตอนนี้จะชากว่าเดิมแล้ว
เออ เออ
แล้วมีหาที่อ่ะ
โอ้ my god
อ่ะโอเคกูไม่ไหวแล้ว
เออ
โอ้ คุณขอโทษพี่
เป็นเป็นกาแฟไปเรียบร้อยแล้วนิว
ขอโทษจริง
เดือนหาท่อ พี่น่าจะลงใต้ดินกับเขา
ๆไม่ปั่นแหละ
เดือนต้องหาท่อแล้วล่ะ
ท่ออยู่ไหน ท่ออยู่ไหนท่ออยู่ไหน
ไม่มี ยังไม่เกิดเลยด้วยซ้
แล้วก็เกิดยากด้วยเพราะครูเพิ่งเฟสแรก
ำใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่เฟสสองให้
เขาจะเจอผมก่อนไหม
อ่ะกูเฟสสอง
ยัง
อ่ะ ถ้าเกิดยัง
ไม่โคโรต้องตายอ่ะ
มาแล้วพี่
เดินวิ่งวิ่งจุกจุกจุก
แอบนี้ได้ไหม
ไม่รอดหรอกเห็นรอยเท้าเมื่อกี้
น่าจะได้ จะได้
เอา ไม่รอดครับนะ
ไป
อย่า
ระวังติดนะ
ปั๊ม
ถอดใจไปก่อน
ของกันได้ครับ
มืออ่อนมืออ่อน มืออ่อน เดี๋ยวนะ quest totem อ่ะกูยังไม่ได้ทำเลยอ่ะตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถอนโทเทมสักเสา
เออ ตัดสโมก
ป่าสโมกว่าสั้น